รู้หรือไม่ไข่จั๊กจั่นที่ทุกคนเห็นอยู่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ไข่ของแมลงจั๊กจั่นครับ แต่จริง ๆ แล้วเขาคือเพลี้ยซูมภาพกันให้ดูชัดๆเลยเห็นไหมน้องมีขายุบยับยุบยับ แต่เอาจริงๆป่ะทุกคนมองไปมองมาเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่บนตัวน้องหมาเลยอะ <laughs> ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าแมลงจั๊กจั่นเขาจะออกไข่ในดิน เขาจะอาศัยอยู่ในดินเป็นเวลานานเลยครับ พอโตเต็มวัยแล้วเนี่ยเขาจะคลานขึ้นจากดินมาลอกคราบบนต้นไม้ โดยปกติแล้วแมลงจั๊กจั่นนะครับจะลอกคราบในช่วงหน้าร้อน ซึ่งมันพอดีพอเหมาะกับไอ้เจ้าเพลี้ยแป้งยักษ์หรือว่าไข่จั๊กจั่นที่ทุกคนเรียกเนี่ยนะครับมันออกมาตอนหน้าร้อนพอดี หลายคนจึงเข้าใจผิดคิดว่ามันคือไข่จั๊กจั่นครับ ดังนั้นทุกคนรู้ไว้เลยนะครับว่าไอ้ตัวที่เห็นอยู่ในคลิปของแม็กเนี่ยมันคือเพลี้ยแป้ง หรือมีอีกหนึ่งชื่อเรียกว่าไข่จั๊กจั่นแต่ไม่ว่ามันจะคือตัวอะไรทุกคนมันมีราคาที่สูงมากๆ ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นอยู่แม็กได้มาในราคา 500 บาท ทุกคนคิดว่าแพงไหมล่ะ 1 ปีจะมีให้กินแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ มีใครเคยกินบ้างใครยังไม่เคยกินต้องลองนะ แม็กบอกเลยว่ามันอร่อยมาก อร่อยไหมอร่อยทุกคนคิดดูสิแม่แม็กเนี่ยจากคนที่กลัวมากๆ แล้วก็ไม่กล้ากินในวันนั้นจนกลายมาเป็นกินแซบในวันนี้ พอรู้ว่าซื้อไข่จั๊กจั่นมานะนั่งบ่ายข้าวเหนียวกินคนเดียวไปเลย ปีนี้คือกินคนเดียวเลยฮะ
กินคนเดียว
ของแพงด้วย ซัดคนเดียวเลย ซัดตุ้ยเลยทุกคนแล้วทำไมปีที่แล้วกลัว
มันเหมือนเห็บหมา
<laughs> แล้วปีเนี้ย
ปีนี้ไม่กลัวเรารู้แล้วไงว่ามันอร่อย
<laughs> นี่อย่าไปแอบเก็บเห็บหมามากินนะมันคนละอันกันนะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
มองยายกิน <laughs> วิธีการรับประทานนะครับ เราก็จะนำเจ้าเพลี้ยแป้งหรือว่าไข่จั๊กจั่นเนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเอามาห่อด้วยใบตองครับ จะโรยเกลือนิดหน่อยก็ได้ แล้วก็นำไปย่างบนกระทะจนสุกแค่นี้ก็นำไปบ่ายข้าวเหนียวกินได้เลยครับ เดี๋ยวแม็กจะลองเอาไปให้ทีมงานในบริษัทแม็กชิมกันดูนะครับ มาดูกันซิว่าจะมีคนกลัวหรือว่าจะมีคนกินแซบกันแน่ <laughs> แม่เคยกินแล้วนี่อุ้ยดูดิเคยกินแล้วอร่อยไหมเป็นไง
เคย โอ้สุดยอด
สุดยอด จากตอนแรกคนที่กลัวและไม่กล้ากิน
กลัว
ดูดิมันสุกแล้ว
เห็ นมาไต่ยุบยับยุบยับยับปานเห็บ
นี่มาไหนใครยังไม่เคยกินบ้าง
เฮ้ยคอยนักกุ้งไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอ
จ้า
ไหนใครยังไม่เคยกินอีก
สองสามคน
เฮ้ยหลายคนเลย วิธีการกินนะทุกคนง่าย ๆเลยนะฮะ
เป็นแต่กินมาสั่ง
ดูดิจะเอาเข้าปากเลยเหรอ <laughs> แพงนะเนี่ยหมดนี่500นะโอ้โห
อาด
หมดนี่500
เห็บหมาจะกินกันเหรอ
กูเครื่องว่างั้นนะแม่
ใครเขาไม่ให้กินกันหรอกเห็บหมา
เหรอเอาไว้แม่กินแก้มแล้ว
นี่ ทุกคนวิธีการกินนะครับก็คือจะบ่ายบนข้าวเหนียวแบบนี้นะเราจะเอาข้าวเหนียวแบบนี้นะฮะแล้วก็ฉีกตัวไข่จั๊กจั่นนะฮะนี่เห็นไหมมันจะมีมันแบบนี้นะครับเราจะบ่ายมันลงไปแบบนี้ นี่แล้วเราก็จะโรยเกลือมันลงไปนะฮะ
คนบ่ายก็น้ำลายไหลก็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 
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแค่นี้พออ่ะนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับแค่นี้เองคือกินได้เลยเดี๋ยวเราทำให้ทุกคนกินแล้วก็กินพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวมาดู react แต่ละคนกันนะฮะอ่ะมา
จะคนจะคำ
คัดก่อน เองจะถ่ายเก็บ
3 5 6 7 8 8 9
มาเร็วทำ กันเองทำกันเองทำกันเอง
อ๋อ
ทำกันเอง คนละปั้นคนละปั้น
โอ้ไม่เคยกินเลยนี่เนาะ
เรา ขอ2ตัว <laughs> เราเคยกินแล้วนี่เราขอ2ตัวนะ
สองคนนี้คนละครึ่งตัวพอ
นี่มันตกตัวละตกตัวละ
500เลยเหรอ
หมดนี้
500
ตัวละกี่บาทเนี่ย
500 ตกตัวละกี่บาทเนี่ย
ห้าก็ห้า 40บาท 50 บาทนะมั้ง
ได้กี่ตัวเนี่ย
แม่ขอสองตัว
อันไหนลองนับดิอ่ะ 2แม่3ตัวละ
เอาตัวเดียวเด้อ
สามเลย
4 อ่ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยแล้วบ่ายแบบแม็ก
แล้วกุ้งเอาตัวหนึง น้ำกุ้งตัวหนึงค่ะ
แล้วทำแบบแม็กเอาเกลือโรย
โอ้ยมันเลยวะ
5ละ6 7 8 2ตัวเลย2ตัวไป
นี่
มาสองตัวจ้า
เลย อ่ะ9 10 2 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 ประมาณ 50กว่าตัวตกตัวละ10
10 มันเลยวะ 54 โต
10 บาท
บาท เกือบ10บาทประมาณนั้น
สี่เป็นมา
ตัวละเกือบ10บาทคำนี้20บาท
ใส่ดิอ่ะ
อ่ะ
โอ้โหแพงกว่าซูชิอีกนะ
แพงกว่าซูชิอีก
เอาเบิ้ง
พร้อมกินยัง
ยังไม่เรียบร้อยกันเลยค่ะ
ใช่พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปยืนเรียงกันข้างหลังเลย
ดูแต่ละคนนะ คนที่เคยกินแล้วก็จะหยิบหลายตัวหน่อย <laughs> อย่างเช่นนี่เลย กี่ตัวไปกี่ตัว4ตัวเลยเหรอ
โอ้โห
ไหนดูนี่
หนึ่งสองสามสี่
อ้าว มา
หนึ่งสอง
เสร็จยังเสร็จยัง
ไปยางข้างหลังโอเคหนึ่ง
อ่ะซูชิ เห็บหมาพร้อมกัน1 2 3 อ้ำ
สองสามอ้าว
อร่อย
ไม่รู้รสชาติขออีกสักตัวได้ไหม
มัน
นะ
ไม่รู้รสชาติขออีกสอง
นะคนไม่เคยกินถามคนไม่เคยกินหรอก เป็นไง
มันแซ่บอีหลีจ้า
อร่อยไหม
แซ่บค่ะ
เขาถามว่าอร่อย
เอ๊ะ
อร่อยค่ะ
ว่าแซ่บ
กระแซบไงอ่ะอร่อยไหม
มัน แต่ว่าหนูหาใส่เกลือเยอะไปหน่อยเค็ม
<laughs> ไม่รู้รสเอาอีก <laughs> อร่อยไหมอาถาม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
จริง
<laughs> นี่
จริง
มีใครเคยกินบ้างครับ1ปีจะมีให้กินแค่ครั้งเดียวแล้วก็ราคาแพงมากนะฮะหาก็ยากมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ไข่ของจักจั่นนะ เขาเป็นเพลี้ยนะฮะเพลี้ยตระกูลเดียวกับเพลี้ยแป้งชนิดนึงที่เกาะอยู่ตามต้นไม้แล้วมันจะออกตามหน้าแล้งแบบนี้นะฮะใครเคยกินบ้างใครไม่เคยกินหรือใครเคยกินคอมเมนต์มานะเดี๋ยวพวกเราไปกินซัดกันให้เรียบเลยวันนี้นะฮะ
ถ้ากินเจอตัวมันอะมันอร่อย
ไป มันอร่อย เอา
เอาบาย
ลุย
ขออีกสักสามตัว
กินไหม
เหลืองละ นิ้วเหลือง
ต้องบีบีบีแล้วก็แบบ แต่มันอร่อยมากเลยตอนนั้น
ถ้าเรากินเปล่าๆมันจะเป็นไง
มันแบบที่เราเกลือแล้ว
อร่อยอร่อยกว่ามะเปล่าอ่ะ
แต่ของปีที่แล้วมันเหมือนมันกว่า
เอฟ
อ้าว
นี้ไหม
ทำทิ้งไว้นานครับ
อ่า ก็แล้วมันกว่านี้นะ
ทิ้งไว้นาน